น่ารักไม่ไหวหวานไม่มีแผ่วกันเลยละค่ะกับโมเมนต์น่ารักน่ารักสุดฮิวใจ ที่ FC ได้เห็นเมื่อไร ก็ต้องยิ้มตามกันในทุกๆโมเมนต์สำหรับคู่ขวัญคู่หวาน ที่รอวันขยับสถานะจากคู่จิ้นเป็นคู่จริง อย่างคู่ของหนุ่มเก้านพเก้าและสาวสวยพีพีปุญญ์ปรีดีค่ะ ล่าสุดทางเพจผู้จัดการได้ปล่อยคลิปเบื้องหลังการถ่ายแบบนิตยสารของทั้งคู่ มาให้ได้ฟินกันไม่ไหวอีกแล้วนะคะ โดยเบื้องหลังที่ได้ออกมานี้ เป็นโมเมนต์เบื้องหลังน่ารักน่ารัก ตอนที่พี่เก้ากอดคอน้องพีพี ส่วนน้องพีพีก็ควงแขนพี่เก้าค่ะ งุยงุยงุยบอกเลยนะคะว่า feel แฟนแบบจริงจังสุดๆ หวานเจี๊ยบยังน้อยไปเลยนะ feel นี้ทำแฟนๆติดอกติดใจ จนพากันแชร์และคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันเลยล่ะค่ะว่าทั้งคู่เขาเหมาะสมลงตัวสุดๆ ไม่ว่าจะส่วนสูงและอายุที่ห่างกันแบบอบอุ่น และยังอยากให้เสิร์ฟโมเมนต์หวานๆแบบนี้ ออกมาให้เรื่อยๆอีกด้วยล่ะค่ะ
ไม่ได้
เออเออเนี่ยมีแฟนคลับถามว่าสรุปไปเรื่องรองเท้าอ่ะใครซื้อก่อนซื้อหลังอ่ะ
ผมมาซื้อนานแล้ว แต่ผมเพิ่งเอามาใส่ไง
หรอซื้อที่ไหน
ใช่ ฮะ
ซื้อที่ไหน
ซื้อที่ญี่ปุ่น
อ๋อเพิ่งไปญี่ปุ่นเมื่อไหร่
เออ
โหพี่ไปมา4-5 ปีแล้วอะ
อ๋อ
เออ <laughs> มันออกมา4-5 ปีแล้วนะ
ใช่
พีพีเชื่อดีไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิคะเจ็บคอไม่พูดเยอะ
<laughs>